ปีใหม่เมืองสวัสดีครับ แม่แม่ปลากระป๋อง ปีใหม่เมืองนี้จะไปลืมเด็ดขาดนะครับ เอาไว้ดำหัว คนเฒ่า คนแก่ หรือคนรอ ที่ขาดมาได้สินค้าผ่อนคลายมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ แต่จะไปลืมทำบุญนะครับผมโชคดีปีใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ริมปิงมะลิเพจตัวนะครับผม สวัสดีครับ